โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะไปสอบนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไป 2 วันนะครับ สอบ 2 วันนะตอนนี้ก็อาบน้ำนะครับ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สัมภาระอะไรต่างๆผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ สัมภาระที่จะต้องเตรียมไปในการไปสอบครั้งนี้นี่นะครับ ก็จะมีพวกเสื้อผ้านะครับ 2-3 ชุดนะครับ อันนี้ไปแค่ 2-3 วันนะครับ ไม่ใช่ไปเป็นเดือนนะครับ คือสัมภาระ ก็ไปหาที่พักข้างหน้าเอานะครับ เพราะว่ามีรถส่วนตัวนะครับ แต่ก็ไม่ใช่รถผมนะครับ ผมก็อาศัยเข้าไปนะครับ <laughs> ก็ช่วยเติมน้ำมันดูแลกันไปนะครับ ก็ไปสอบ 2 วันนะครับวันแรกเนี่ยจะเป็นการสอบภาคกภาคขนะวันที่ 2 ก็จะเป็นภาคคนะครับ ตอนนี้ก็อ่านหนังสือก็อ่านเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ออกไปไหน ก็ตั้งใจพยายามอ่านนะครับ หวังว่าในการสอบครั้งนี้ก็ขอให้มีชื่อติดก็พอนะครับ ให้ติดอันดับที่ 1 <laughs> โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการสอบครั้งนี้นะครับ สอบให้ได้นะครับ สอบให้ติดนะครับ ถ้าสอบติดแล้วนะครับ ได้เป็นแล้วเนี่ยจะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้และก็ให้กำลังใจผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ